สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ See Nothing Channel ครับวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาเก็บภาพบรรยากาศการแข่งขัน ฟุตบอลระหว่างทีม ลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดนะครับที่สนามราชมังคลา ครับกีฬาสถานหัวหมากนะครับ วันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ครับ อันนี้คือบรรยากาศ หน้าสนามก่อนการแข่งขันนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศ หน้าสนามแบบยาวๆไปเลยครับ ไปชมกันเลยนะครับ Thematch 2022 ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะกลับมาใช่ไหม บัตรเหลือรับ
ด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ท่านที่จะมาร่วมกิจกรรมนะครับรบกวนนิดนึงนะฮะ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับใกล้จะถึงเวลาแล้วนะฮะ นะครับผู้เข้า
อ๋อเข้าพื้นที่ไปก่อน
ต่อไปก็กดดันตัวเอง
เข้าเลยแบบ
ไม่รู้สากับเป็น ยาชอบแต่มันไม่บอกเป็นทุกร้อน ก็เลยไม่รู้ เอาเลยไม่ดู เอาเลยไม่เอา อย่าเลยเอากูกับมึงเนี่ย ทุกอย่างอันที่มันติดมา
ชิงโชค ชิงโชครับบัตรเข้าชมครับ เล่นเกม บัตรเข้าชม
แล้วกดติดตามใจ
<laughs> ดูทางเข้าประตู2บ้างครับ แฟนหงส์ แฟนแมนยู โอ้โห ทยอยหลั่งไหลกันเข้ามาครับ โอ้แฟนทีมไหนนี่ ลิเวอร์พูลแมนยู
ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าตรงกว่าจะทะลุมารถมันติดไง มันต้องไปจอด แต่ว่า ได้ นั่งวิน งั้นเดี๋ยวเจอที่งานเพราะว่า ไอ้ ตรวจเล็บไอ้ใช้หมอพร้อมอย่างเดียว
หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ครับต้อง2 เข็มขึ้นไปนะครับ
ไม่รู้นะแต่เขามีที่ตรวจตรงนี้แหละแต่พี่เพิ่งตรวจไปไม่กี่วันไงแต่
สำหรับท่านที่มาใหม่หรือต่อแถวอยู่ข้างหลังครับที่ไม่รู้ว่าการเข้างานของเรานะครับต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้าง หลักฐานของเราในการเข้างานครับมี2อย่างครับก็คือ อย่างแรกเป็น บัตรเข้าร่วมรับชมนะครับอย่างที่2เป็น แอปพลิเคชันหมอพร้อมครับเปิดไว้ให้พร้อมเลยแสดง
และที่สำคัญคือการเข้าร่วมงานเนี่ยจะต้อง
ลูกค้าท่านใดนะคะซื้อตั๋ว VIP เชิญด้านนี้นะคะ
หมอพร้อมให้พร้อมนะครับ
ตั๋ว VIP นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะซื้อตั๋ว VIP ไม่ต้องต่อแถวนะคะมาด้านนี้นะคะ
ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่า ด้านหลังของเราเนี่ยก็มีการจำหน่ายตั๋วเหมือนกันนะครับเป็นบูธ บูธของ บูธของ ที่เพื่อการจำหน่ายก็จำหน่ายตั๋วจำหน่ายอยู่นะครับเพื่อให้ทุกท่านสามารถเลือกซื้อและเข้าร่วมงานได้ครับผม
ลูกค้า VIP นะคะเชิญด้านนี้นะคะ
ขอประชาสัมพันธ์สำหรับท่านที่มาใหม่นะครับ สำหรับการเข้าร่วมงาน ของเรานะครับต้องมีหลักฐาน2อย่างนะครับที่ต้องโชว์กับ ที่สตาฟครับที่เดินเกมของเราคืออย่างแรกเป็น ตั๋วเข้าร่วมรับชมนะครับอย่างที่สองเป็น แอปพลิเคชันของเรานะครับที่แสดงผลการฉีดวัคซีนอย่างน้อย2เข็ม หรือ ดูย้อนหลัง48 ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือได้รับ
แฟนหงส์แฟนแมนยูครับ มาเซลฟี่กันหน้าป้ายทางเข้า The Match
พบตอนเป็นที่ถ่ายรูปให้
ก็ถอดได้บ้างเป็นบางครั้งนะคะ
เดี๋ยวรับซื้อนะครับ
ก็กดเบอร์โทรแล้วก็กดโทร หายากนะพี่
ยิ่งใกล้เวลายิ่งหลั่งไหลกันมาครับ ยิ่งใกล้เวลายิ่งหลั่งไหลกันเข้ามา ฝนตกครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกแล้วครับ แฟนของทั้งสองทีมกำลังหาที่หลบฝนกันนะครับ ข้างหน้าสนาม
ของขายเยอะนี่แหละ เขาจะขอช่วยผมก็ต้องใส่